รื่องราวที่มันเกิดขึ้นนนกุลอยากจะ
ได้ครับ
พูดอะไรบ้างครับผม
ได้ครับ ก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ วันที่สองที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไป ตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สัมเรื่องส่วนตัว และประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า
อะฮะ
งานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้เอ่อทำทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่สองวันเองนะครับ
วันนี้ อา วันนี้พร้อมจะพูดหรือยังครับกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟ
ไม่มีปัญหา
ทักษอรเป็นยังไงครับพี่
ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
อา
ค่ะ
ครับ
คืออยู่ในขั้นไหนครับการศึกษาคุยกัน
จริงๆระยะเวลานานนานหรือยังคะกับการแบบเออเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีเอ่อซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามอ่าภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเออชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อน ก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อา
นะครับ
จริงๆอันนี้พูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไร
คืองั้น
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
ตอน ตอนแรก ๆ เรา เราหวั่นไหม ที่เราเริ่มเริ่มต้นจีบเขาอะ
เราเก่งไหม
ก็
เขาเขาคือแอฟ ทักษอร
ก็
เออ
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็เอ่อเราก็พยายามในในในแบบของเราเนาะ
อืม
ค่ะ
อา
รวบรวมความกล้า
ครับผม
<unintelligible> ยังไง
ยังไงน้องนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
เออ เออ
ก็คือไปเออไปเรามี sense ตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราเราจะแบบอ่าไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนท์มองยังไง
เออเออ
เอ่อจริงๆเราก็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 อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
อา
ค่ะ
ชอบแอฟทักษอรในความ
ว่า
แอฟเป็นแอฟตรงไหน?
ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆ
อืม อือฮึ
แล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก
อืม
จนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ
ความรักอย่างอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์อย่างมันเกิดในกองถ่ายไหมคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม?
เอ่อผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆ ค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วเอ่อพี่เขาส่งส่งส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิเออ
อา อา
ส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา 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 วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่า เออ นนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขา นนท์ใช้ทำยังไง?
เอ่อก็
อา
บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกตรงๆคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้ว
อา อืม
อ่า
ก็เอ่อมีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อะฮะอา ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม?
อ่า มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วครับ
อา อา
อย่างพอด้วยสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
นนนน
ณตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน งานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นาน
อา
อืมอย่างอย่างวันนี้เองที่ออกมาพูดเนาะดิมีได้บอกพี่แอฟไว้ไหมคะ
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไง
ก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความ
เออ
ก็คือตอบความความรู้สึก
เป็นจริง ใช่แต่ว่า
แสดงแสดง
ความ
แรง
แสดง
รู้สึก
แรง
ว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็ก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
เออ
แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างครับนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมครับ
แน่นอน อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่
อืม
ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มได้
เรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์มีอะไรอยากจะบอกไหมคะหรือว่าคิดยังไงกับตรงนี้เออ
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
เอ่อผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้ว
ค่ะ
อืม
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
เออ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
เออนนท์กลัวตรงนี้ไหม
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้
เออ
ค่ะ
ณณวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
กำแพงนั่นคือกำกำ
แสดงแสดงว่านะวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมอ่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองทั้งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่าอ่า
อยู่อา อะฮะ
บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อ่าแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย
อะฮะ อืม อะฮะ
ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
โอ้โฮคือคือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
นนวางแผนไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อเราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อะฮะ
เอ่อ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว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 พี่เขาไม่รอผม
เออ เออ
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอ
เออ
ครับผม
เอาคำแค่นี้พอ
คือคือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนนท์
นนท์จริงๆเราเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุด
อา อืม
แล้วก็เอ่อไม่ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายครับเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อา อาแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนปุ๊บจะเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ เอ่อเออรับรู้ยากนะ <laughs>
<laughs>
ครับก็ก็ยังยังครับยัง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 ครับแต่
เออ
อย่างอย่างหลาย
แต่แต่
ๆ moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มาก
อา ประทับใจ เออ
ๆเกี่ยวกับ
เอออย่างช่วงงาน
เออ
เอออย่าง
ช่วงงานศพที่ผ่าน
ช่วงงาน
ช่วงงาน
มาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจแล้วช่วยทุกอย่าง
ศพ ใช่
ครับ
มันเหมือนเราได้ใจทั้งพี่แอฟได้ใจแฟนคลับ
รู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเออ นี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่เออยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ
อา
เอ่อจะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่เอ่อคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ครับ
กำลังใจจากเรา
เพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรงนี้
เออ
ครับผม
อืม
เออ